ช่องทางการรับชม UDDtv ระบบ C band ดาวเทียมไทยคม 5 กล่องรับสัญญาณ PSI รับชมได้ที่ช่อง 170 กล่องรับสัญญาณ GMMZ รับชมได้ที่ช่อง 110 กล่องรับสัญญาณ Dynasat รับชมได้ที่ช่อง 177 กล่องรับสัญญาณไทย Z รับชมได้ที่ช่อง 159 กล่องรับสัญญาณไอเดีย Z รับชมได้ที่ช่อง 257 กล่องรับสัญญาณ Leotech รับชมได้ที่ช่อง 269 กล่องรับสัญญาณ IPM รับชมได้ที่ช่อง 427 ช่องทางการรับชม UDDtv ระบบ KU band ดาวเทียมไทยคม 5 กล่องรับสัญญาณ IPM รับชมได้ที่ช่อง 128 กล่องรับสัญญาณ DTV รับชมได้ที่ช่อง 26 กล่องรับสัญญาณไทย Z รับชมได้ที่ช่อง 154 กล่องรับสัญญาณสามารถรับชมได้ที่ช่อง 15 รับชมรายการดีๆ ได้แล้ววันนี้ที่ UDDtV Freedom Television